เรื่องราวในวันนี้เป็นเรื่องของคุณหนึ่งครับคุณผู้ฟัง หนึ่งเล่าให้ผมฟังว่า ย้อนกลับไปเมื่อหลายปีก่อน สมัยที่เขายังรับราชการเป็นเจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่าหนุ่มไฟแรง เขาได้รับคำสั่งให้ไปประจำการที่หน่วยพิทักษ์ป่าแห่งหนึ่ง ซึ่งตั้งอยู่ลึกเข้าไปในผืนป่าดงดิบ หน่วยพิทักษ์ป่าคลองกี่เป็นเพียงกระท่อมไม้หลังเล็กๆ ที่ตั้งอยู่อย่างโดดเดี่ยวกลางหุบเขา การเดินทางเข้าออกนั้นยากลำบาก ต้องใช้เวลาเดินเท้าเกือบทั้งวันจากที่ทำการอุทยาน ด้วยเหตุนี้จึงไม่ค่อยมีเจ้าหน้าที่คนไหนอยากจะมาประจำอยู่ที่หน่วยแห่งนี้มากนัก แต่สำหรับหนึ่งแล้ว เขากลับรู้สึกตื่นเต้นและดีใจที่ได้รับโอกาสนี้ เขาเป็นคนรักสันโดษและหลงไหลในความงดงามของธรรมชาติมาตั้งแต่เด็ก การได้มาใช้ชีวิตอยู่ท่ามกลางผืนป่าอันกว้างใหญ่ จึงเปรียบเสมือนความฝันที่เป็นจริง วันแรกที่เขาเดินทางมาถึง ทุกอย่างดูสวยงามและเงียบสงบเหมือนที่เขาจินตนาการไว้ อากาศบริสุทธิ์ เสียงนกนานาชนิดขับขาน และสีเขียวขจีของต้นไม้ช่วยเยียวยาจิตใจ เขาใช้เวลาในช่วงบ่ายจัดข้าวของเข้าที่พัก และสำรวจบริเวณรอบๆหน่วยพิทักษ์ป่า จนกระทั่งเวลาล่วงเลยไปถึงช่วงเย็น ตะวันเริ่มคล้อยต่ำลง ส่องแสงสีส้มอาบทั่วผืนป่า บรรยากาศที่เคยดูสดชื่นและมีชีวิตชีวา ก็เริ่มเปลี่ยนไปอย่างช้าๆทีละน้อย ความมืดเริ่มคืบคลานเข้ามาแทนที่ พร้อมกับความเงียบที่เริ่มเข้ามาครอบงำทุกสรรพสิ่ง เสียงจักจั่นเรไรที่เคยดังระงม ก็เงียบหายไปอย่างน่าประหลาดใจ เหลือเพียงเสียงลมหายใจของหนึ่งที่ดังแข่งกับเสียงหัวใจที่เต้นระรัว คืนนั้นหนึ่งนอนไม่หลับ เขารู้สึกเหมือนมีสายตาของใครบางคนกำลังจ้องมองเขาอยู่ เขาลุกขึ้นมาส่องไฟฉายไปรอบๆกระท่อม แต่ก็ไม่พบสิ่งมีชีวิตใดๆ นอกจากความว่างเปล่า เขาพยายามข่มตาให้หลับ แต่ก็ไม่เป็นผล เขานอนพลิกไปพลิกมาจนกระทั่งรุ่งสาง เช้าวันต่อมา หนึ่งตัดสินใจออกเดินลาดตระเวนสำรวจพื้นที่ตามภารกิจที่ได้รับมอบหมาย เขาเดินลึกเข้าไปในป่าเรื่อยๆ ตามเส้นทางเดินของสัตว์ป่าที่ปรากฏร่องรอยอยู่ ยิ่งเดินลึกเข้าไปมากเท่าไหร่ ป่าก็ยิ่งดูรกทึบและน่าเกรงขามมากขึ้นเท่านั้น แสงแดดแทบจะส่องลงมาไม่ถึงพื้นดิน ทำให้บรรยากาศดูอึมครึมและเย็นเยือก หนึ่งเดินมาจนถึงบริเวณลำธารสายเล็กๆแห่งหนึ่ง เขาจึงหยุดพักเพื่อดื่มน้ำ ขณะที่เขากำลังก้มลงวักน้ำขึ้นมาดื่ม เขาก็สังเกตเห็นบางสิ่งบางอย่างที่ผิดปกติ ที่ริมฝั่งลำธารอีกด้านหนึ่ง มีรอยเท้าขนาดใหญ่ประทับอยู่บนพื้นดินที่ชื้นแฉะ รอยเท้านั้นมีลักษณะคล้ายกับรอยเท้าของมนุษย์ แต่กลับมีขนาดใหญ่โตกว่าคนปกติทั่วไป ที่น่าประหลาดใจยิ่งกว่านั้นคือ รอยเท้านั้นมีเพียงข้างเดียว และเดินตรงเข้าไปในป่าลึก หนึ่งรู้สึกสงสัยและประหลาดใจเป็นอย่างมาก เขาไม่เคยเห็นรอยเท้าแบบนี้มาก่อนเลย ด้วยความอยากรู้อยากเห็น เขาจึงตัดสินใจเดินข้ามลำธารและตามรอยเท้านั้นเข้าไป เขาเดินตามรอยเท้าไปเรื่อยๆ จนกระทั่งมาถึงบริเวณที่เป็นลานหินกว้างๆ ที่กลางลานหินนั้นมีต้นไม้ใหญ่ต้นหนึ่งยื้อต้นตายอยู่ กิ่งก้านของมันบิดเบี้ยวผิดรูป ที่โคนต้นไม้ใหญ่มีศาลเพียงตาเก่าๆหลังหนึ่งตั้งอยู่ อยู่ในสภาพที่ผุพังตามกาลเวลา หนึ่งเดินเข้าไปดูใกล้ๆ และเขาก็ได้เห็นสิ่งที่ทำให้เขาต้องขนหัวลุกชัน บนศาลเพียงตานั้นมีเครื่องเซ่นไหว้ที่ยังดูไหนอยู่ วางอยู่เต็มไปหมด ทั้งๆที่บริเวณนี้อยู่ลึกเข้ามาในป่า และไม่น่าจะมีใครเดินทางเข้ามาถึงได้ ทันใดนั้นหนึ่งก็ได้ยินเสียงเหมือนมีคนเดินเหยียบใบไม้แห้งอยู่ด้านหลังของเขา เขาหันขวับกลับไปดูทันที แต่ก็ไม่พบใคร มีเพียงความเงียบและว่างเปล่าเช่นเคย แต่คราวนี้เขามั่นใจว่าเขาไม่ได้หูฝาดไปเองอย่างแน่นอน เขาได้ยินมันอย่างชัดเจน หนึ่งเริ่มรู้สึกใจคอไม่ดี เขารีบยกมือไหว้ศาลเพียงตาและขอขมาในใจ จากนั้นเขาก็รีบเดินกลับออกมาจากบริเวณนั้นทันที โดยไม่หันกลับไปมองอีกเลย เขาเดินจ้ำอ้าวกลับมายังหน่วยพิทักษ์ป่าด้วยความรู้สึกหวาดระแวงตลอดเส้นทาง เขารู้สึกเหมือนมีใครบางคนกำลังเดินตามเขามาอยู่ห่างๆ แต่เขาก็ไม่กล้าหันไปดู เมื่อกลับมาถึงที่พัก เขาก็รีบปิดประตูหน้าต่างลงกลอนอย่างแน่นหนา คืนนั้นหนึ่งพยายามจะติดต่อกลับไปยังที่ทำการอุทยาน เพื่อรายงานเรื่องที่เกิดขึ้น แต่สัญญาณวิทยุก็ขาดขาดหายหาย และมีเสียงซ่าแทรกเข้ามาตลอดเวลา เขาได้ยินเสียงเหมือนคนกระซิบกระซาบเป็นภาษาที่เขาฟังไม่เข้าใจ ดังออกมาจากวิทยุ หนึ่งรู้สึกกลัวจนทำอะไรไม่ถูก เขารีบปิดวิทยุและนั่งขดตัวอยู่ที่มุมห้อง เขาได้ยินเสียงขูดขีดที่ผนังกระท่อมดังมาจากข้างนอก ราวกับมีสัตว์ป่าพยายามจะเข้ามา เสียงนั้นดังต่อเนื่องอยู่เป็นเวลานาน ก่อนที่จะค่อยๆเงียบหายไปในความมืด หนึ่งไม่ได้นอนเลยทั้งคืน เขานั่งสวดมนต์ภาวนาจนกระทั่งแสงแรกของวันใหม่มาเยือน เขาตัดสินใจว่าเขาจะอยู่ที่นี่ต่อไปไม่ไหวแล้ว เขาต้องเดินทางออกจากป่าให้เร็วที่สุด เช้าวันนั้น หนึ่งเก็บข้าวของที่จำเป็นใส่กระเป๋า และเตรียมตัวที่จะเดินทางออกจากหน่วย แต่เมื่อเขาเปิดประตูออกไป เขาก็พบว่าเส้นทางที่เขาใช้เดินเข้ามานั้น ได้หายไปแล้ว เหลือเพียงป่ารกทึบที่มองไม่เห็นทางออก ราวกับว่าป่าได้กลืนกินเส้นทางนั้นไป หนึ่งรู้สึกสิ้นหวังและหวาดกลัวอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน เขาติดอยู่ในป่าแห่งนี้แล้ว เขาไม่รู้จะทำอย่างไรต่อไปดี เขาพยายามตะโกนขอความช่วยเหลือ แต่ก็ไม่มีเสียงตอบรับ เขาเดินวนเวียนอยู่รอบๆหน่วยพิทักษ์ป่าอยู่หลายรอบ แต่ก็หาทางออกไม่เจอ ท้องฟ้าเริ่มมืดครึ้มลงอีกครั้ง บ่งบอกว่าค่ำคืนอันน่าสะพรึงกลัวกำลังจะกลับมา หนึ่งกลับเข้ามาในกระท่อม และเตรียมรับมือกับสิ่งที่จะเกิดขึ้นในคืนนี้ เขาหาอาวุธทุกอย่างที่พอจะหาได้มาวางไว้ใกล้ตัว ทั้งมีดพร้าและขวาน คืนนี้ เสียงที่เขาได้ยินนั้น ดังกว่าและใกล้กว่าคืนที่ผ่านมาอย่างชัดเจน เขาได้ยินเสียงเหมือนคนเดินวนเวียนอยู่รอบกระท่อม และบางครั้งก็หยุดยืนนิ่งที่หน้าประตู เขามองลอดช่องเล็กๆของหน้าต่างออกไป และเขาก็ได้เห็นเงาดำตะคุ่มขนาดมหึมา เงานั้นสูงใหญ่กว่าคนปกติหลายเท่า และมีรูปร่างที่บิดเบี้ยวผิดมนุษยมา มันยืนนิ่งอยู่นานราวกับกำลังจ้องมองเข้ามาในกระท่อม ทั้งๆที่ข้างในมืดสนิท หนึ่งกลั้นหายใจและพยายามไม่ส่งเสียงใดๆออกไป เขากลัวว่ามันจะได้ยิน ทันใดนั้น เงาดำนั้นก็ก้มตัวลงมา และหนึ่งก็ได้เห็นใบหน้าของมันอย่างเต็มตา ใบหน้าของมันเป็นเพียงเงาที่มืดสนิท มีเพียงดวงตาสีแดงก่ำสองดวงที่ลุกวาว มันอ้าปากกว้างราวกับจะกรีดร้อง แต่กลับไม่มีเสียงใดๆเล็ดลอดออกมา มีเพียงความเงียบที่น่าขนลุกและแรงกดดันมหาศาลที่แผ่ออกมา หนึ่งผงะถอยหลังด้วยความตกใจสุดขีด เขาล้มลงไปกองกับพื้นและตัวสั่นเทา ประตูกระท่อมสั่นสะเทือนอย่างรุนแรง ราวกับมีใครบางคนกำลังพยายามจะพังเข้ามา หนึ่งคลานไปที่มุมห้องและหลับตาปี ภาวนาให้เรื่องราวทั้งหมดนี้เป็นเพียงแค่ฝันร้าย แต่เสียงกระแทกประตูก็ยังคงดังต่อเนื่องและรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ จนในที่สุดเสียงนั้นก็เงียบลง แต่หนึ่งก็ยังไม่กล้าลืมตาขึ้นมามอง เขานอนขดตัวสั่นอยู่แบบนั้นจนกระทั่งเช้า เขารู้สึกอ่อนเพลียทั้งร่างกายและจิตใจ
เมื่อเขาลืมตาขึ้นมา เขาก็พบว่าประตูกระท่อมพังเสียหายและเปิดอ้าอยู่ เขารวบรวมความกล้าและค่อยๆเดินออกไปดูข้างนอกอย่างช้าๆ เขาก็พบกับรอยเท้าขนาดใหญ่รอยเดิม ประทับอยู่เต็มพื้นดินรอบกระท่อม แต่คราวนี้รอยเท้าไม่ได้มีเพียงรอยเดียว แต่มันมีอยู่มากมายนับไม่ถ้วน ราวกับว่าเมื่อคืนนี้มีบางสิ่งจำนวนมากมารวมตัวกันที่หน้ากระท่อมของเขา หนึ่งรู้ในทันทีว่าเขาต้องหนีออกจากที่นี่ให้ได้ ไม่ว่าจะต้องใช้วิธีไหนก็ตาม เขาไม่สนใจเรื่องเส้นทางอีกต่อไป
เขาตัดสินใจที่จะเดินบุกป่าออกไปข้างหน้า เขาหยิบเพียงมีดพลาและเข็มทิศติดตัวไปเท่านั้น แล้วเริ่มออกเดินทางทันที เขาเดินฝ่าดงหนามและป่ารกทึบไปเรื่อยๆ โดยไม่หยุดพัก เขารู้สึกเหมือนกำลังถูกไล่ล่าอยู่ตลอดเวลา เขาได้ยินเสียงฝีเท้าตามหลังเขามา แต่เขาก็ไม่กล้าที่จะหันกลับไปมอง เขาก้มหน้า ก้มตาเดินต่อไปข้างหน้า เขาเดินไปเรื่อยๆ จนกระทั่งพลบค่ำ เขาก็ยังหาทางออกจากป่าไม่เจอ เขาอ่อนล้าและหิวโหยจนแทบจะหมดแรง เขาจึงตัดสินใจปีนขึ้นไปนอนบนต้นไม้ใหญ่ เขาหวังว่ามันจะช่วยให้เขาปลอดภัยจากสัตว์ป่าและบางสิ่งที่กำลังตามเขามา คืนนั้นหนึ่งแทบไม่ได้นอน เขานั่งพิงลำต้นไม้และเงี่ยหูฟังเสียงรอบตัว เขาได้ยินเสียงเหมือนคนคุยกันอยู่ใต้ต้นไม้ที่เขานอนอยู่ แต่เสียงนั้นเป็นภาษาแปลกๆที่เขาไม่เคยได้ยินมาก่อนในชีวิต และบางครั้งเขาก็ได้ยินเสียงหัวเราะที่ฟังดูชั่วร้ายและน่าขนลุก หนึ่งพยายามมองลงไปข้างล่าง แต่เขาก็เห็นเพียงความมืดมิดเท่านั้น เขานั่งตัวแข็งทื่ออยู่บนต้นไม้จนกระทั่งรุ่งเช้า เสียงเหล่านั้นจึงค่อยๆเงียบหายไป เขาปีนลงมาจากต้นไม้และออกเดินทางทันที เขาไม่มีเวลาให้เสียอีกแล้ว เขาเดินไปเรื่อยๆ อย่างไร้จุดหมาย โดยอาศัยเพียงเข็มทิศนำทาง เขาเริ่มเห็นภาพหลอนและได้ยินเสียงแปลกๆ อยู่ตลอดเวลา บางครั้งเขาเห็นเงาดำวูบวาบหายไปตามต้นไม้ บางครั้งเขาได้ยินเสียงเหมือนมีคนเรียกชื่อเขา แต่เมื่อหันไปก็ไม่พบใคร สภาพร่างกายและจิตใจของเขาเริ่มย่ำแย่ลงเรื่อยๆ เขาใกล้จะถึงขีดสุดแล้ว เขาเดินโซซัดโซเซไปจนกระทั่งมาถึงหน้าผาสูงชันแห่งหนึ่ง เขามองลงไปข้างล่าง และเห็นแม่น้ำสายใหญ่ไหลเชี่ยวกรากอยู่เบื้องล่าง เขารู้สึกสิ้นหวังอย่างถึงที่สุด เขาไม่มีทางไปต่อแล้ว เขาทรุดตัวลงนั่งกับพื้น แล้วร้องไห้ออกมาเหมือนเด็กๆ เขาคิดว่าเขาคงจะต้องตายอยู่ที่นี่อย่างแน่นอนแล้ว ทันใดนั้น เขาก็รู้สึกเหมือนมีใครมาแตะที่ไหล่ของเขาเบาๆ เขาหันขวับกลับไปดูด้วยความตกใจ และเขาก็ได้พบกับชายชราคนหนึ่ง ชายชราคนนั้นสวมชุดแบบพรานป่าโบราณ และมีใบหน้าที่เปื้อนยิ้มอย่างใจดี หนึ่งตกใจและประหลาดใจมาก เขาไม่คิดว่าจะมาเจอใครที่นี่ได้ ชายชราไม่ได้พูดอะไร เขาเพียงแค่ชี้มือไปยังทางเดินเล็กๆ ที่ซ่อนอยู่ข้างพุ่มไม้ หนึ่งมองตามนิ้วของชายชราไป และเขาก็เห็นทางเดินนั้นจริงๆ เขาก้มลงกราบขอบคุณชายชราคนนั้น แต่เมื่อเขาเงยหน้าขึ้น ชายชราก็หายไปแล้ว หนึ่งรู้สึกงง แต่ก็ดีใจมาก เขารีบเดินไปตามทางที่ชายชราคนนั้นชี้บอก เขาเดินไปได้ไม่นาน เขาก็เริ่มได้ยินเสียงรถยนต์ดังแว่วมาแต่ไกล เขารีบเร่งฝีเท้าให้เร็วขึ้น และในที่สุดเขาก็เดินออกมาจนถึงถนนใหญ่ เขามองเห็นรถของเจ้าหน้าที่อุทยานจอดอยู่ข้างทาง เขารีบวิ่งเข้าไปขอความช่วยเหลือ เจ้าหน้าที่ทุกคนต่างตกใจ เมื่อเห็นสภาพของหนึ่งที่ดูอิดโรยและมอมแมม พวกเขาบอกว่าพวกเขาออกตามหาหนึ่งมาหลายวันแล้ว หลังจากที่เขาขาดการติดต่อไป หนึ่งถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลทันที เขามีไข้สูงและมีอาการขาดน้ำอย่างรุนแรง หลังจากที่อาการของเขาดีขึ้น เขาก็ได้เล่าเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นให้ทุกคนฟัง เจ้าหน้าที่อาวุโสคนหนึ่งได้ฟังเรื่องของหนึ่งแล้วก็ถอนหายใจยาว เขาเล่าว่าบริเวณหน่วยพิทักษ์ป่าคลองกี่นั้น เป็นพื้นที่อาถรรพ์ที่ชาวบ้านต่างหวาดกลัว ในอดีตเคยมีเรื่องเล่าว่ามีกลุ่มนายพรานได้เข้าไปล่าสัตว์ในบริเวณนั้น และได้ไปลบหลู่ศาลเจ้าป่าทำให้เจ้าป่าเจ้าเขาโกรธแค้น และสาปให้พวกเขาทั้งหมดต้องตายอย่างทรมานในป่า บางคนก็ถูกสัตว์ป่าทำร้าย บางคนก็หลงป่าจนอดตาย และบางคนก็เสียสติไป วิญญาณของนายพรานเหล่านั้นยังคงวนเวียนอยู่ในป่า และคอยทำร้ายผู้ที่ล่วงล้ำเข้าไป ส่วนรอยเท้าขนาดใหญ่ที่หนึ่งเห็นนั้น ชาวบ้านเชื่อว่าเป็นรอยเท้าของเปรต ซึ่งเป็นวิญญาณของผู้ที่ทำบาปกรรมไว้มากในชาติที่แล้ว และต้องมาชดใช้กรรม ส่วนชายชราที่มาช่วยหนึ่งไว้นั้น น่าจะเป็นวิญญาณของเจ้าป่าเจ้าเขาที่ดี ที่คอยปกป้องคุ้มครองผู้ที่เป็นคนดี และให้ความเคารพต่อพื้นป่า หนึ่งรู้สึกขนลุกเมื่อได้ฟังเรื่องราวทั้งหมด เขารู้สึกขอบคุณที่เขารอดชีวิตมาได้ เขาเชื่อว่าที่เขารอดมาได้นั้น เป็นเพราะเขาไม่ได้คิดที่จะทำร้ายหรือลบหลู่ป่า เขาเป็นเพียงคนที่โชคร้ายที่เข้าไปอยู่ในสถานที่และเวลาที่ไม่เหมาะสมเท่านั้น หลังจากที่หนึ่งออกจากโรงพยาบาล เขาก็ได้ขอย้ายไปประจำที่หน่วยอื่นทันที เขาไม่เคยกลับไปที่อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่อีกเลย แต่ประสบการณ์ในครั้งนั้นก็ยังคงฝังใจเขา เขามักจะฝันร้ายถึงเงาดำและดวงตาสีแดงก่ำอยู่บ่อยครั้ง และเขาก็ไม่เคยลืมบุญคุณของชายชราลึกลับ ที่มาช่วยชีวิตเขาไว้ได้ทันเวลา เขามักจะทำบุญอุทิศส่วนกุศลไปให้กับวิญญาณทุกดวงที่อยู่ในป่าแห่งนั้นเสมอ เขาหวังว่าพวกเขาจะได้รับการปลดปล่อยและไปสู่สุคติในสักวันหนึ่ง เรื่องราวของหนึ่งเป็นเครื่องยืนยันได้เป็นอย่างดีว่า ป่าไม่ใช่สถานที่ที่เราจะล้อเล่นได้ ป่ามีความลึกลับและความน่าเกรงขามซ่อนอยู่มากมายเกินกว่าที่เราจะจินตนาการได้ เราควรจะให้ความเคารพต่อธรรมชาติ และไม่ล่วงล้ำเข้าไปในที่ที่ไม่ควรไป เพราะเราไม่รู้เลยว่า เราอาจจะไปรบกวนบางสิ่งที่อาศัยอยู่ที่นั่นอยู่ก็เป็นได้ และถ้าบางสิ่งนั้นไม่พอใจขึ้นมา ผลที่ตามมาอาจจะน่ากลัวเกินกว่าที่เราจะรับมือได้ เหมือนกับที่หนึ่งได้เผชิญมากับตัวเองอย่างเฉียดตาย ทุกวันนี้หน่วยพิทักษ์ป่าคลองกี่ได้ถูกปิดตัวลงอย่างถาวรแล้ว ไม่มีใครกล้าที่จะเข้าไปในพื้นที่บริเวณนั้นอีกเลย เพราะกลัวว่าจะเจอดีเหมือนกับหนึ่ง มันได้กลายเป็นพื้นที่ต้องห้ามที่ถูกทิ้งให้รกร้าง และถูกกลืนกินโดยธรรมชาติ แต่ตำนานความน่ากลัวของมันก็ยังคงถูกเล่าขานกันต่อไปจากรุ่นสู่รุ่น เป็นเครื่องเตือนใจให้คนรุ่นหลังได้รู้จักที่จะเกรงกลัวและเคารพในพลังของธรรมชาติ และให้รู้ว่ามนุษย์เรานั้นเป็นเพียงส่วนเล็กๆ ส่วนหนึ่งของโลกใบนี้เท่านั้น เราไม่ได้เป็นเจ้าของหรือผู้ควบคุมทุกสิ่งทุกอย่างอย่างที่เราคิด ยังมีพลังอำนาจอีกมากมาย ที่อยู่เหนือการควบคุมและความเข้าใจของเรา และพลังอำนาจเหล่านั้นก็พร้อมที่จะลงโทษผู้ที่โอหัง และไม่รู้จักที่ต่ำที่สูงเสมอ เหมือนกับที่หนึ่งได้เผชิญมากับตัวเองอย่างเฉียดตาย ทุกวันนี้หน่วยพิทักษ์ป่าคลองกี่ได้ถูกปิดตัวลงอย่างถาวรแล้ว ไม่มีใครกล้าที่จะเข้าไปในพื้นที่บริเวณนั้นอีกเลย เพราะกลัวว่าจะเจอดีเหมือนกับหนึ่ง มันได้กลายเป็นพื้นที่ต้องห้ามที่ถูกทิ้งให้รกร้าง และถูกกลืนกินโดยธรรมชาติ แต่ตำนานความน่ากลัวของมันก็ยังคงถูกเล่าขานกันต่อไปจากรุ่นสู่รุ่น เป็นเครื่องเตือนใจให้คนรุ่นหลังได้รู้จักที่จะเกรงกลัวและเคารพในพลังของธรรมชาติ และให้รู้ว่ามนุษย์เรานั้นเป็นเพียงส่วนเล็กๆ ส่วนหนึ่งของโลกใบนี้เท่านั้น เราไม่ได้เป็นเจ้าของหรือผู้ควบคุมทุกสิ่งทุกอย่างอย่างที่เราคิด ยังมีพลังอำนาจอีกมากมาย ที่อยู่เหนือการควบคุมและความเข้าใจของเรา และพลังอำนาจเหล่านั้นก็พร้อมที่จะลงโทษผู้ที่โอหัง และไม่รู้จักที่ต่ำที่สูงเสมอ
เรื่องราวของหนึ่งอาจจะฟังดูเหมือนเป็นเรื่องเล่าที่เหลือเชื่อ แต่สำหรับคนที่เคยได้สัมผัสกับประสบการณ์แบบนี้มากับตัวแล้ว พวกเขาจะรู้ดีว่ามันเป็นเรื่องจริงที่น่ากลัว และไม่ใช่เรื่องที่จะนำมาล้อเล่นได้ เพราะเมื่อคุณต้องเผชิญหน้ากับมันเพียงลำพังในป่าลึกที่ไร้ทางหนี คุณจะรู้ซึ้งถึงความหมายของคำว่า ความกลัว ความกลัวที่กัดกินจิตใจ และทำให้คุณรู้สึกเหมือนกำลังจะตายทั้งเป็น ความกลัวที่ทำให้คุณรู้ว่า คุณนั้นช่างเล็กน้อย และไร้พลังอำนาจเพียงใด ต่อหน้าพลังอันยิ่งใหญ่ของธรรมชาติ และสิ่งที่มองไม่เห็น หนึ่งได้เรียนรู้บทเรียนราคาแพงนี้ด้วยชีวิตของเขาเอง และมันก็ได้เปลี่ยนมุมมองที่เขามีต่อโลกใบนี้ไปตลอดกาล เขาไม่ได้มองว่าป่าเป็นเพียงแค่สถานที่ที่สวยงามและเงียบสงบอีกต่อไป แต่เขามองว่ามันเป็นสถานที่ที่มีทั้งคุณและโทษ มีทั้งความงดงามและความน่ากลัว เป็นสถานที่ที่มีชีวิตและจิตวิญญาณของตัวเอง และเป็นสถานที่ที่เราควรจะเข้าไปเยือนด้วยความเคารพและถ่อมตน ไม่ใช่ด้วยความคึกคะนอง หรือความต้องการที่จะเอาชนะ เพราะถ้าเราทำเช่นนั้น เราอาจจะไม่ได้มีโอกาสได้กลับมาเล่าเรื่องราวของเราให้ใครฟัง เหมือนกับนายพรานกลุ่มนั้น ที่ต้องสังเวยชีวิตให้กับความโอหังของตัวเอง และกลายเป็นวิญญาณเร่ร่อนที่ต้องทนทุกข์ทรมานอยู่ในป่าแห่งนั้นไปชั่วนิรันดร์ หวังว่าเรื่องราวของคุณหนึ่งในวันนี้ จะทำให้คุณผู้ฟังได้ฉุกคิดอะไรบางอย่างขึ้นมาบ้าง และหวังว่ามันจะทำให้คุณผู้ฟังได้ตระหนักถึงความสำคัญของการให้ความเคารพต่อธรรมชาติ เพราะธรรมชาติคือผู้ให้ชีวิตแก่เรา แต่ในขณะเดียวกันก็สามารถพรากชีวิตไปจากเราได้เช่นกัน ถ้าเราดูแลรักษาธรรมชาติไว้เป็นอย่างดี ธรรมชาติก็จะดูแลรักษาเราตอบ แต่ถ้าเราทำลายธรรมชาติ ธรรมชาติก็จะทำลายเรากลับเช่นกัน นี่คือกฎเกณฑ์ที่เรียบง่ายและเป็นจริงเสมอมา ไม่ว่าเวลาจะผ่านไปนานแค่ไหนก็ตาม และมันก็เป็นกฎเกณฑ์ที่เราทุกคนควรจะจดจำไว้ในใจให้ดี ก่อนที่เราจะทำอะไรที่จะส่งผลกระทบต่อสมดุลของธรรมชาติ เพราะผลกระทบนั้นอาจจะย้อนกลับมาทำร้ายเราในแบบที่เราคาดไม่ถึงก็เป็นได้ เหมือนกับที่คุณหนึ่งต้องเผชิญกับเสียงเพรียกจากป่าลึกที่เกือบจะพรากชีวิตของเขาไป เสียงเพรียกที่ยังคงดังก้องอยู่ในความทรงจำของเขามาจนถึงทุกวันนี้ และเป็นเสียงที่คอยเตือนใจเขาอยู่เสมอว่า อย่าได้คิดที่จะท้าทายกับพลังของธรรมชาติอีก เพราะเขาได้รู้แล้วว่าผลลัพธ์ของมันนั้นน่าสะพรึงกลัวมากเพียงใด และเขาก็ไม่ต้องการที่จะให้ใครต้องมาเจอกับชะตากรรมแบบเดียวกับเขาอีก นี่คือเรื่องราวทั้งหมดของเจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่าผู้กล้าหาญที่ชื่อหนึ่ง เรื่องราวที่จะเป็นตำนานเล่าขานสืบต่อไปคู่กับความลี้ลับของผืนป่าเขาใหญ่ และจะเป็นเครื่องย้ำเตือนให้เราทุกคนได้รู้ว่า เหนือฟ้ายังมีฟ้า และในป่ายังมีสิ่งที่ลึกลับกว่าที่เราคิด จงย่างก้าวเข้าไปในดินแดนของพวกเขาด้วยความเคารพ แล้วคุณจะปลอดภัย แต่ถ้าคุณย่างก้าวด้วยความลบหลู่ ก็จงเตรียมใจรับมือกับสิ่งที่จะตามมาให้ดี ขอบคุณที่อยู่ด้วยกันจนถึงตอนนี้นะครับ อย่าลืมกดติดตาม แชร์ หรือฝากรีวิวเล็กๆ ให้กำลังใจกันด้วย เจอกันใหม่ตอนหน้ากับเรื่องเล่าหลอนจากทางบ้านครับ